ทุกคนวันนี้จะพามา
สร้างแลนด์มาร์ค
จะพามาที่ Landmark at เกษตรคอนโด สอง ชั้น ติดรถไฟฟ้าแถวมอเกษตร อย่าช้า ตามมาเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่คอนโดแลนด์มาร์คแอทเกษตรนะครับ
เจ๋งอะ
ทำเลที่ตั้งของที่นี่เนี่ยศูนย์เมตรจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงทุ่งสองห้องนะครับ แล้วก็ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ใกล้มอเกษตร แล้วก็สนามบินดอนเมือง ห้า นาทีนะครับ จะสามารถไปที่สถานีลาดพร้าวอินเตอร์เชนจ์ได้นะครับ
Double
Double Volume ด้วยความสูงจากพื้นถึงเพดาน สี่จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ไปพร้อมกันครับ
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย สร้างแลนด์มาร์ค
เริ่มกันที่ห้อง grand ที่มีขนาดพื้นที่ทั้ง สอง ชั้นเนี่ยรวมแล้ว สี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร โซน Living Room เนี่ยมันโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด จัดสรรพื้นที่มาให้สำหรับวางโซฟา มุมนั่งเล่น แถมยังมีโต๊ะทานข้าวสำหรับปาร์ตี้เบาๆกับเพื่อนๆ หรือคุณจะจิบไวน์กับคนรักของคุณ ก็ลงตัวนะครับ ถัดมาครับ มนุษย์คลีนทำอาหารเองอย่างผมเนี่ย enjoy มาก เวลาที่เราอยู่คอนโดแล้วเราต้องทำอาหารเองเนี่ย กลิ่นจะเป็นเรื่องสำคัญมาก คอนโดนี้นะครับมีกระจกบานสไลด์ปิดแยกส่วนนะครับ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นรบกวนแน่นอน ต่อมาครับห้องอเนกประสงค์นะครับ เรียกได้ว่าใครที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวในห้องนี้คือตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นห้องนอนที่สอง Home Theater Room หรือว่า Working Space ได้เลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือห้องน้ำเฮ้ย ห้องน้ำเฮ้ย ถูกแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาให้สุขภัณฑ์มาตามที่เห็นเลยนะครับ พร้อมกับ rain shower กั้นโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้วด้วย คุ้มค่าโคตร
ออกแบบด้วยแนวคิด Mixed Use เชื่อมโยงไลฟ์สไตล์เหมาะสำหรับคน gen ใหม่ทุกรูปแบบครับ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปต่อกันที่ชั้น สอง ครับ เริ่มต้นที่ Master Bedroom ของเรานะครับ ห้องนี้นะครับสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆนะครับ แถมยังมีกระจกมุมห้อง สามารถมองพื้นที่ข้างล่าง เผื่อเวลาเพื่อนมาแล้วกลัวใครหยิบจานกลับบ้าน ก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็น Powder Room มี Walk-in Closet หรือคุณจะ built in เป็นตู้โชว์โมเดล วางของสะสมก็ยังได้สบายๆครับ ที่สำคัญยังมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ ปวดหนักปวดเบาก็ไม่ต้องเดินไปใช้ห้องน้ำส่วนกลางกับเพื่อนข้างล่างนะครับ เช็คความเป๊ะเสื้อผ้าหน้าผมให้ cool แล้วไปดูห้องต่อไปกันครับ ไป ไปดิไป ไปดิพี่ ปล่อยผมออกไป
อย่าเอามือฉันไปนะ
ขอจริงจัง ขอคนไม่เล่นนะนี่ไปกันต่อครับสำหรับใครที่ชอบอยู่คนเดียว หรืออยู่แค่กับแฟนสองคน อยากได้ห้อง private ไม่ต้องใหญ่มาก ตอนมาชมโครงการเนี่ย ก็สามารถแจ้งได้นะครับว่าขอดูห้อง Flexi ขนาดรวมพื้นที่ สอง ชั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอนและอีก หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ มาดูที่ชั้น สอง กัน เริ่มต้นที่ Master Bedroom ของเรานะครับ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ ห้า ฟุตได้สบายๆ เหลือพื้นที่ทางเดินไปที่ Powder Room นะครับ ไว้แต่งตัวแต่งหน้าทำผมไม่ต้องลงไปข้างล่างให้ปวดหัวครับ หรือถ้าปวดท้องเนี่ยอยากทำธุระตอนดึกก็มีห้องน้ำที่ให้สุขภัณฑ์มาตามนี้เลยครับ ถ้ามองลงไปจากชั้น สอง นะครับ ก็จะเห็นวิวในห้องประมาณนี้เลยครับ ตามมาต่อที่ชั้นล่างนะครับ บริเวณ Living Room เนี่ยก็สามารถวางโซฟาไซส์ใหญ่ได้แบบนี้เลย นั่งดูทีวีรับแขกสังสรรค์ตรงนี้ได้เลยครับ ถัดมาเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ จะเป็นมุมทำงาน Work from home stream เกมไลฟ์สด หรือว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะทำเป็นห้อง fitness room มีพื้นที่เหลือๆนะครับ ไปต่อกันบริเวณระเบียงครับ แยกส่วนกันด้วยครัวแบบกั้นกระจกนะครับ เพื่อให้กลิ่นไม่รบกวนภายในห้องนะครับ แวบดูพื้นที่ห้องน้ำนิดนึงครับ ชั้นล่างเนี่ยจัดมาตามมาตรฐานสากลนะครับ เขาแยกโซนเปียกโซนแห้ง สามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับในส่วนนี้ แวะมาชมห้องตัวอย่างได้แล้ววันนี้ที่ Landmark at เกษตรทุ่งสองห้อง Station นะครับ อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก Look Like Around นะครับ อยากดูที่อื่นต่อคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป บ๊ายบายครับ